สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบสี่นะครับ รีวิวท่อนะครับเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับท่ออลูมิเนียมไซส์ สามสิบสองมิลนะครับ สามสิบสองมิลหนาหกมิลนะครับไม่มีตะเข็บนะฮะไม่มีรอยต่อนะครับเป็นงานฉีดออกจากแม่พิมพ์นะครับ ตัวนอกสามสิบสองมิลนะฮะรูในยี่สิบมิลนะครับท่านใดสนใจก็ทักมานะครับสินค้ามี เยอะนะครับ มีในสต็อก เยอะมากมายเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักมานะฮะมีบริการตัดแบ่งขายนะครับตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ ท่านใดสนใจก็ อย่าลืมกดติดตามมานะครับ นี่นะผิวเนียนๆนะฮะความหนาอยู่ที่หกมิลนะครับ จะมีเกรดหก หก หกศูนย์หกสามนะฮะ สนใจก็ทักมานะครับ ตัดแบ่งขายตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวให้ไว้ ด้านบน เพจนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะฮะ สนใจก็โทรสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ นี่นะฮะส่วนท่อไซส์ต่างๆก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้ลงให้ดูแค่ไซส์เดียวนะครับ สนใจก็ทักมาฮะผิวเนียนๆนะครับไม่มีตะเข็บไร้รอยต่อนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะฮะ ท่อตัดตาม ลูกค้าต้องการนะฮะยี่สิบเซนสามสิบเซนสิบห้าเซนห้าสิบเซนหนึ่งเมตร แล้วก็ ส่งได้ยาวสุดเมตรห้าสิบเซนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ